Disneyland Thailand Mega Project หนึ่งแสนล้านบาท เปลี่ยนเกมท่องเที่ยวไทย พร้อมความคิดเห็นชาวต่างชาติ ถ้าพูดถึงชื่อดิสนีย์แลนด์นะครับ หลายคนนี่อาจนึกถึงสวนสนุกสำหรับเด็กนะครับ แต่ในโลกของเศรษฐกิจนะครับดิสนีย์แลนด์เนี่ยไม่ใช่แค่สวนสนุก แต่มันคือเครื่องจักรผลิตนักท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ และไม่นานมานี้นะครับ ประเทศไทยมีข่าวใหญ่ที่ทำให้ทั้งวงการท่องเที่ยวต้องหันมามองนะครับ เมื่อรัฐบาลไทยประกาศแนวคิดดึงดิสนีย์แลนด์มาเปิดในประเทศไทย และที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับก็คือล่าสุดเนี่ยเริ่มมีภาคเอกชนไทย แสดงความสนใจลงทุนอย่างจริงจังนะครับคำถามคือ Disneyland มาไทยจริง มันจะมาแบบไหน ตั้งอยู่จังหวัดอะไร และจะเปลี่ยนเศรษฐกิจไทยได้แค่ไหนนะครับ แล้วทำไมทุกประเทศนะครับอยากมีดิสนีย์แลนด์ เหตุผลสำคัญก็คือนะครับดิสนีย์แลนด์ไม่ได้ขายแค่เครื่องเล่นนะครับ แต่ขายเหตุผลในการบินข้ามประเทศ ลองดูตัวอย่างนะครับ มีคนจำนวนมากที่ยอมบินจากยุโรป จากอเมริกา จากเอเชีย เพื่อไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์โดยเฉพาะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Destination Magnet หรือแม่เหล็กการท่องเที่ยวนะครับ และนักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มาแค่วันเดียวแล้วก็กลับนะครับ พอมาดิสนีย์แลนด์แล้วเนี่ยก็ต้องนอนโรงแรม กินอาหาร ช้อปปิ้ง แล้วก็เที่ยวที่อื่นต่อนะครับ แปลว่าดิสนีย์แลนด์เนี่ยไม่ได้ทำเงินให้แค่สวนสนุกเท่านั้นนะ แต่ทำเงินเข้าประเทศด้วยนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมหลายรัฐบาลทั่วโลก พยายามดึงดิสนีย์แลนด์เข้ามาเปิดนะครับ แต่ดิสนีย์แลนด์นะครับไม่ได้เปิดที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าดิสนีย์แลนด์เนี่ยใช้เงินลงทุนสูงมาก ระดับหลายหมื่นล้านถึงแสนล้านบาทเลยนะครับ ดิสนีย์เนี่ยจึงเลือกเปิดเฉพาะประเทศที่มองว่าคุ้มนะครับ แล้วก็มีศักยภาพจริง และที่หลายคนอาจไม่รู้นะครับก็คือดิสนีย์เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของดิสนีย์แลนด์ทุกแห่งนะครับ ตัวอย่างชัดที่สุดคือโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับ เจ้าของที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ The Walt Disney Company แต่เป็นบริษัทญี่ปุ่นนะครับชื่อว่า Oriental Land Company โมเดลธุรกิจแบบ Licensing โตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับใช้โมเดลที่เรียกว่า Licensing แปลเป็นภาษาชาวบ้านนะครับก็คือบริษัทญี่ปุ่น ลงทุนเองทั้งหมดนะครับ สร้างสวนสนุกเอง บริหารเอง แต่เช่าแบรนด์ดิสนีย์นะครับ ซึ่งดิสนีย์นะครับทำหน้าที่คุมคุณภาพ คุมภาพลักษณ์ แล้วก็เก็บค่าลิขสิทธิ์นะครับ ข้อดีของโมเดลนี้นะครับก็คือดิสนีย์เนี่ยไม่เสี่ยงขาดทุน แต่ถ้าสำเร็จนะครับ เจ้าของโครงการจะได้ผลตอบแทนมหาศาลเลยนะครับ และโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับก็พิสูจน์แล้วว่าโมเดลนี้เนี่ย work มากนะครับ ก็เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Oriental Land Company เนี่ยนะครับ มีรายได้ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้านบาท กำไรนะครับ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท นักท่องเที่ยวกว่า สามสิบ ล้านคนต่อปี แล้วถ้าดิสนีย์แลนด์นะครับมาไทยจะตั้งที่ไหนนะครับ พื้นที่เนี่ยถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ EEC หรือว่าเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับ เพราะว่าการจะมีดิสนีย์แลนด์ไม่ใช่แค่มีที่ดินนะครับ แต่ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานพร้อมนะครับ และ EEC นะครับมีเมกะโปรเจกต์สำคัญอยู่แล้ว สอง อย่าง หนึ่ง รถไฟความเร็วสูง เชื่อม สาม สนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา สอง สนามบินอู่ตะเภา และเมืองการบินภาคตะวันออก ลองจินตนาการภาพนี้ดูนะครับว่านักท่องเที่ยวนะครับลงเครื่องที่สุวรรณภูมิ ขึ้นรถไฟความเร็วสูง แล้วไปโผล่หน้าปราสาทดิสนีย์นะครับ ในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง นี่คือ traffic นะครับ หรือว่าคนที่พร้อมไหลเข้าโครงการทันทีนะครับ ดิสนีย์แลนด์นะครับจะเปลี่ยนเกมท่องเที่ยวไทยยังไงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยไทยเนี่ยเก่งเรื่องทะเล วัด อาหาร แล้วก็ธรรมชาตินะครับ แต่จุดอ่อนก็คือการใช้จ่ายต่อหัวนะครับไม่สูง นักท่องเที่ยวสาย entertainment นะครับ หรือว่าสวนสนุกเนี่ยจะใช้เงินต่อทริปเนี่ยสูงกว่ามาก ดิสนีย์แลนด์นะครับก็จะดึงกลุ่มครอบครัวที่มีรายได้สูงนะครับ กลุ่มทัวร์คุณภาพ และที่สำคัญนะครับสวนสนุกขนาดใหญ่ต้องใช้เวลาเที่ยวมากกว่า หนึ่ง วัน แปลว่านะครับนักท่องเที่ยวต้องนอนเพิ่ม โรงแรมเนี่ยขายได้ ร้านอาหารก็ขายได้ เศรษฐกิจนะครับหมุนมากขึ้น จุดแข็งของดิสนีย์แลนด์นะครับของไทยที่ไม่เหมือนใครนะครับก็คือดิสนีย์แลนด์ไทยเนี่ยอาจไม่ต้องเหมือนญี่ปุ่นนะครับหรือว่าเหมือนอเมริกา จุดขายที่ประเทศอื่นเลียนแบบไม่ได้ก็คือเมืองร้อนแล้วก็มีทะเลนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าเที่ยวดิสนีย์แลนด์เนี่ยตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยไปเดินชายหาด นักท่องเที่ยวจากจีนญี่ปุ่นเกาหลียุโรปต้องชอบแน่นอนนะครับ นี่คือการผสมผสานนะครับระหว่าง Entertainment กับ Vacation นี่นะครับไม่ใช่แค่สวนสนุก แต่คือการยกระดับของประเทศไทยนะครับ ถ้าโครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริง เงินลงทุนรวมทั้งสวนสนุกรถไฟสนามบิน อาจแตะระดับหลายแสนล้านบาท นี่นะครับไม่ใช่การสร้างที่เที่ยวใหม่นะ แต่คือการเปลี่ยนโครงสร้างการท่องเที่ยวไทยนะครับ จากประเทศที่ขายของถูกนะครับ ไปสู่ประเทศที่ขายประสบการณ์มูลค่าสูง และในวันนั้นนะครับ EEC อาจไม่ได้มีแค่โรงงาน แต่มีปราสาทดิสนีย์นะครับ เป็นแลนด์มาร์คระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ คำถามสุดท้ายคือถ้าดิสนีย์แลนด์เนี่ยมาไทยจริง ใครนะครับจะเป็น Oriental Land Company ของประเทศไทย ใครนะครับจะกล้าลงทุน ใครจะรับความเสี่ยง และใครนะครับจะได้ผลตอบแทนมหาศาลในอนาคต คำตอบนี้นะครับกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของเศรษฐกิจไทย สำหรับคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับ อย่างเช่นคุณสเตฟานนะครับได้มาแสดงความเห็นว่ายังคงรอรถไฟความเร็วสูงอยู่เลยผ่านมา สิบ ปีแล้วนะ ก็มีชาวต่างชาติอีกคนนะครับมาตอบว่าดูเหมือนว่าโตเกียวจะมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับเรื่องเพ้อฝันลอยๆแบบนี้นะ หรือว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับแสดงความเห็นว่าระบบตั้งราคา สอง ระดับคนไทยต่างชาติคงโหดมากแน่ๆ แล้วก็หลังจากคอมเมนต์นี้เนี่ยได้มีอีกคนเนี่ยมาตอบว่าไม่หรอก เดี๋ยวเขาก็หาทางรีดเงินฝรั่งจนได้แหละ ก็คอมเมนต์นี้เนี่ยน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ หรือว่าจะเป็นท่านนี้เนี่ยมากล่าวว่า ดิสนีย์คงไม่อยากมอบสัญญาบำรุงรักษาให้พวกนี้หรอกนะ แล้วก็อีกคนเนี่ยมาตอบว่าขอร้องเถอะไม่เอาเลย ฉันเป็นคนไทยและกลัวคนของฉันดูแลเครื่องจักรจริงๆ คอมเมนต์ต่อไป จะมีระบบสองราคาไหมนะ แค่ถามแทนเพื่อน หรือว่าจะเป็นท่านนี้ครับมันกล่าวว่า เป็นไอเดียที่ฉลาดสำหรับทุกฝ่าย คู่รักหรือว่าเด็กๆก็อยากเห็นมิกกี้ ดิสนีย์ โครงการนี้จะได้แรงสนับสนุนจากคนไทย นักท่องเที่ยวภูมิภาค และนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่แวะมาไทย คนที่กังวลเรื่องคุณภาพก่อสร้างของไทย อาจไม่เคยไปดิสนีย์แลนด์แคลิฟอร์เนีย หรือว่าดิสนีย์อื่นๆ ที่เริ่มเก่าบ้าง หากดิสนีย์ปฏิเสธ คงเพราะกลัวอุบัติเหตุกระทบแบรนด์ระดับโลก ส่วนเรื่องสองราคา การบ่นเรื่องนี้มันเชยมาก และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ แสดงความเห็นว่าขายคาร์นิวัลเมจิกที่ภูเก็ตก่อนเถอะ หรือว่าจะเป็นท่านนี้ครับมากล่าวว่าขอแค่เป็นดิสนีย์ของแท้นะ ไม่ใช่ของปลอม ก็น่าจะเป็นไปได้ดีนะ คอมเมนต์ต่อไป เอาไปไว้ภาคเหนือได้ไหม อากาศมันเย็นกว่า ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ตอบว่าอ่าฮะเชียงใหม่หน้าร้อนก็ร้อนนะ คุณรู้ไหม คอมเมนต์ต่อไป คนคงแน่นมากแน่ๆ คอมเมนต์ต่อไป อยากลองประสบการณ์ใหม่ไหม นั่งรถไฟเหาะพร้อมเสี่ยงเป็น heat stroke ก็ผมอ่านคอมเมนต์เนี่ยชาวต่างชาติหลายคนนะครับ ห่วงเรื่องอากาศร้อนในไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อไป ดิสนีย์แลนด์ที่เชียงใหม่น่าจะดีมาก แล้วก็อีกคนเนี่ยตอบว่าอากาศมันเย็นกว่า คอมเมนต์ต่อไปนะครับมันกล่าวว่าเอาไปไว้ที่อากาศเย็นๆเถอะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับมันกล่าวว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น่าจะเป็นมาเลเซียมากกว่านะ คอมเมนต์ต่อไปจะคิดว่าไทยคือประเทศแห่งวัฒนธรรม ธรรมชาติ ผู้คนใจดี เข้าใจว่าท่องเที่ยวทำเงิน แต่ต้องแลกกับอะไร โครงสร้างพื้นฐาน ผลกระทบต่อชนบท สัตว์ป่า ดิสนีย์มันใหญ่มาก แต่เงินน่ะ มันพูดได้ คอมเมนต์ต่อไป กรุงเทพมีนักท่องเที่ยวกว่า สามสิบ ล้านคนต่อปี ไอเดียน่าสนใจเลย ฉันรอเลยนะ คอมเมนต์ต่อไป ควรลงทุนแก้ปัญหาอากาศก่อน คอมเมนต์ต่อไป คนไม่เคยพอใจแล้วก็ไม่ช่วยอะไร แต่ยังพูดมากกันอีก คอมเมนต์ต่อไป อาจทำขนาดเท่าฮ่องกง แต่บริหารแบบโตเกียว คอมเมนต์ต่อไป เขมรตาลุกเป็นไฟเพราะความอิจฉา คอมเมนต์ต่อไป ครอบครัวไทยรุ่นใหม่คงไม่ไหว คอมเมนต์ต่อไปครับ ไอเดียดีแต่ไม่เกิดหรอก มีฮ่องกงกับเซี่ยงไฮ้แล้ว แล้วก็อีกคนเนี่ยมาตอบว่าสองที่นั้นไม่ใช่อาเซียนหรอกนะจ๊ะ แล้วก็ต้นเม้นนะครับ ตอบว่าแล้วมันเกี่ยวอะไร แล้วก็คนเดิมนะครับ ตอบว่าเกี่ยวสิ อาเซียน ยังไม่มีสวนสนุกดีๆเลย ไทยเหมาะสุดแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ คำถามคือเงินของจีนหรือว่าฮุนเซน คอมเมนต์ต่อไป คิดให้รอบคอบ หนึ่ง อากาศ สอง โครงสร้างพื้นฐาน สาม คอร์รัปชัน สี่ ความปลอดภัย ห้า ราคาตั๋ว หก แท็กซี่โกงราคา คอมเมนต์ต่อไปเน้นท่องเที่ยวแต่ลืมประชาชน หรือว่าท่านนี้เนี่ยมากล่าวว่าไม่อยากเห็นงานความปลอดภัยทำโดยคนไทยเลย คอมเมนต์ต่อไป ทำไมไม่พัฒนาสวนสนุกที่มีอยู่แล้วก็ชื่อดิสนีย์นะครับมันขายได้มากกว่านะครับหรือว่าคอมเมนต์ต่อไปเนี่ยมากล่าวว่า สวนสนุกของคนรวยเด็กจนยืนร้องไห้ข้างนอกช่างน่าเศร้า แล้วก็อีกคนเนี่ยตอบว่าดิสนีย์ญี่ปุ่นยังพอไหวแต่ไทยไม่น่า คอมเมนต์ต่อไป จะจ้างงานเยอะหวังว่าราคาแรงมันจะดีนะครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ชาวต่างชาติบางส่วนนะครับ สำหรับที่มาของคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับ ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ